ดูไหมครับนะครับวันนี้เรามา เดินลึกเข้าไปกว่าเดิมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจเลยนะครับเพื่อจะมาหาหอยแมลงภู่ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เราก็เลยมาเปิดรายการกันในน้ำเลยครับท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะได้เห็นหอยแมลงภู่ตัวที่มันใหญ่กว่ารอบที่แล้วไหม นะครับ โอเคไปติดตามกันได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราเข้ามา ค่อนข้างลึกกว่ารอบที่แล้วนะครับ จะเห็นเจอหอยภู่ตัวใหญ่เลย นะครับ ตรงช่วงนี้ก็คือ คนน่าจะเข้ามาไม่ถึงเลยหอยมันเลยตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวใหญ่เลย นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเบ้อเร่งเลยนะครับ ช่วงนี้ คนน่าจะเข้ามาไม่ถึง มันเลยได้เจอตัวใหญ่ๆครับ แต่ว่ามันมันมีไม่เยอะเหมือน เหมือนตอนด้านหน้านะครับด้านหน้ามันจะเยอะกว่า นะครับ เกาะเกาะตามถุงตามอะไรก็มี ตัวใหญ่งั้นเลย อืมนี่ครับท่านผู้ชม นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่านะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราเก็บออกไปครับท่านผู้ชม ลองดูก่อน นะครับเผื่อเจอหลายตัวแต่ว่ามันมันไม่เยอะมากครับเพราะว่ามันห่าง มันไม่ได้มีกอแบบกอใหญ่ๆ แต่ก็ถือว่าตัวใหญ่เลยนะครับ คราวที่แล้วน้ำหายท่านผู้ชมเอาไว้อย่างเงี้ยแหละเราไม่ผูกปากนะน้ำ น้ำที่เรามากินหาย โอ้ยสุดยอดเลยไม่ได้กินน้ำ โอ้โหท่านผู้ชม นะครับ ไม่น่าเชื่อ นะครับ แต่มันก็ต้องเชื่อแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ได้ลูกปูม้ามาท่านผู้ชมดู นี่นะครับลูกปูม้า นี่นะครับ ก็คือ คลองเนี่ยนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงสู่ทะเลปากอ่าวนะครับเพราะฉะนั้นกุ้งหอยปูปลาอะไรชนิดต่างๆนะครับมันก็สามารถเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ในทะเลเราในอ่าวไทยของเรานะครับยังสามารถที่ จะมีปูม้าได้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นๆอยู่นะ นี่นะครับ นี่ปูม้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็ได้เห็น หลากหลายหลายชนิด นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าในคลองเราเนี่ย ยังสามารถที่จะมีสัตว์น้ำที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ จะพูดได้ว่าถ้าเราอยากจะเจอมันจำนวนเยอะๆนะครับเราต้องมาช่วงตามฤดูกาลมัน นะครับ อย่างช่วงปูม้าเนี่ย ถ้าจะให้เข้าคลองเยอะนะครับก็ต้องมาช่วงประมาณเดือน กุมภามีนาเมษานะครับ ส่วนช่วงนี้ก็จะเหลือน้อยหน่อยนะครับเราก็จะไม่ค่อยได้เจอมัน นะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ เราก็ปล่อยไปครับเพราะว่ามันยังเล็กอยู่เออ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยไปนี่ นี่ท่านผู้ชม นี่ปูม้าครับ อ่ะปล่อยไป โอเค นะครับ ก็ เป็นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับตั้งแต่ การทำประมงผิดกฎหมายเนี่ยนะครับจัดให้มันถูกระเบียบ จัดให้มันถูกกฎหมายนะครับอวนตาเล็กใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่อวนตาใหญ่กำหนดประเภท เครื่องมือประมงหรือกำหนดประเภทตาอวนอะไรพวกเนี้ยมันเลยทำให้ ทรัพยากรใน อ่าวไทยแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะหาได้อยู่และยังสามารถที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งตัวอย่างนะครับที่ให้เห็นว่า ปัจจุบันมันมีอยู่จริงนะครับมันยังเหลือให้เราได้ทานอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลองนี้มัน ก็มีอะไรให้เราน่าค้นหานะครับจากปกติเราเราเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ในลำคลองแบบเนี้ยที่เห็นแบบน้ำนิ่งๆน้ำดำๆเป็นโคลนเป็นอะไรพวกเนี้ย นะครับเราไม่สามารถรู้เลยว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับจน ตัวเราเองเนี่ยได้ลงมาพิสูจน์แล้วว่า มันมีอะไรให้เราได้สัมผัสมันมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นตื่นตาดูนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรอีกเรื่อยๆนะครับ ดูที่ว่าเราจะเจออะไรอีกบ้างนะครับว่าในลำคลองนี้มีอะไรให้เราได้รับชมบ้างครับโอเคไปกันต่อเลยครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นปู ก้ามดาบนะครับ ตามชายคลองเรานี่ยังสามารถหาดูปูก้ามดาบ ได้ เอ่อค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้ตั้งกล้องเอาไว้นะครับ เพื่อดูพฤติกรรมของปูก้ามดาบนะครับ ที่อยู่ตามชายคลอง ดูที่ว่าเอ่อการหากิน การเดิน การทำรู นะครับ การอยู่กันเป็นฝูงๆของ ปูก้ามดาบนะครับ จำนวนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็หาดูได้ง่าย นะครับ ตามแหล่งน้ำลำคลอง ตามคลองธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสวยงามนะครับ ที่เราสามารถหาดูได้ตามคลองธรรมชาติครับ
ชอบเลยนะครับปูม่วง นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เต็มเลยปูพวกนี้นะครับ นี่ นะครับปูพวกนี้จะชอบเกาะ อยู่ตามเสาตามปูน นะครับ นี่นะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เต็มเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะจับให้ท่านผู้ชมดูสักตัว นี่นะครับ นี่นะครับ ปูม่วงนะครับ แถวนี้เขาเขาเขาไม่นิยมกินกันนะ นี่นะครับ ปูพวกนี้นะครับสวยงามจริงครับท่านผู้ชม ปลายคุดชอบมากเลย นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยไป นะท่านผู้ชม นะครับ นอกจากปูม้าแล้วก็ยังมีปูกระตอยด้วยครับ ปูที่เขา ทอดตามชายหาดชะอำเพชรบุรี อะไรพวกเนี้ยหัวหินอะไรพวกเนี้ยหรือว่า เอ่อพัทยาบางแสนอะนะครับเนี่ยนะครับปูกระต่อย นะครับนี่ก็ยังเจอ นะครับ แล้วแต่เป็นช่วงๆนะครับ นี่ก็นานๆเจอที นี่ครับ ก็เจอ หลากหลายอยู่นะครับ จากคราวที่แล้วเราไม่ได้สำรวจแบบจริงจังนะครับวันนี้เราก็เลย มาลองสำรวจดูนะครับก็ได้เห็นหลายชนิดอยู่นะครับวันนี้ นี่ครับท่านผู้ชม เผื่อบางคนท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ครับก็ที่นี่เขาเรียกว่าปูกระต่อย โอเคเราก็ปล่อยมันไปครับ นี่ก็ ไม่ค่อยใหญ่ครับท่านผู้ชม อุ้ย ก็ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม นะ ก็ยังเจอ ยังเจอลูกแมงดา เหมือนเดิม นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ แมงดาที่ผมเจอตัวเนี้ย มันคือแมงดาจาน อ่า นะครับ มันคือแมงดาจานนะครับท่านผู้ชมดูแมงดาถ้วยกับแมงดาจานต่างกันอย่างไรนะครับดูที่หางครับ ผมเจอตัวนี้คือหางเป็นสามเหลี่ยม นะครับ หางเป็นสามเหลี่ยมไม่กลมครับแล้วก็ ช่วง ช่วงปีกบนเนี่ยนะครับช่วงบนเนี่ยมันกว้างมากนะครับ เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับ เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับเนี่ยขอบเนี่ยมันกว้างมากนะครับ ผมก็เลยว่ากว้างขนาดนี้น่าจะเป็นแมงดาจานก็ปรากฏว่าเป็นแมงดาจานจริงครับเพราะว่า ผมลูบไปเนี่ยหางมันไม่กลม หางมันเป็นสามเหลี่ยมครับท่านผู้ชม เนี่ย หางมันอาจจะเล็กไปหน่อยครับต้องใช้มือจับดู อันนี้จับดูอ่ะปกติจับดูมันจะกลมๆนะครับถ้าเป็นแมงดาถ้วย แต่ตัวนี้เป็นเป็นแมงดาจาน จับดูแล้วหางเป็นสามเหลี่ยม นะครับเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ก็คือเป็นเป็นลูกมันครับท่านผู้ชมตัวเล็ก นี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวมันเดินได้ เห็นไหมเดี๋ยวให้มันเดินลงน้ำครับท่านผู้ชมอ่าเรียบร้อย นี่ก็เป็นปลาอีกหนึ่งชนิดนะครับที่หา ได้โดยทั่วไปนะครับนั่นก็คือปลา ปลาอีโปนหรือ ปลาตีนยักษ์ปลาตีนใหญ่ นะครับนี่ครับนี่ก็หาได้ทั่วไป นะครับค่อนข้างมีอยู่เยอะ นะครับอยู่ใน เอ่อลำคลอง นะครับเต็มไปหมดเลยปลาพวกนี้นะครับ ก็จะหาได้ ค่อนข้างง่ายค่อนข้างเยอะนะครับ หาดูได้สบายครับปลาพวกนี้นะครับ นี่นะครับปลาพวกนี้กินได้นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมกิน นะครับกินได้เนื้อก็อร่อยดี นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็หาคนกินได้น้อยลงแล้วครับ ไม่ค่อยมีคนกิน ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็สิ้นสุดการเดินทางแล้วครับ วันนี้เราก็ไปสำรวจนะครับคลองเดิมนะครับคลองที่เราไป งมรอบแรกนะครับวันนี้เราก็มาลงครั้งที่สองนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปทางเดิมนะครับเราไปเหนือขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับไปให้ห่างไกลคนอะนะครับห่างไกลแบบเออคนที่เข้ามาหากันบ่อยๆอะนะครับเราจะดูที่ว่า หอยมันจะตัวใหญ่ขึ้นไหมหรือมันจะเจอหอยไหมครับ ปรากฏว่าเออเราเจอหอยตัวใหญ่ขึ้นแต่จำนวนหอยมันไม่ได้เยอะขึ้นนะครับมันน้อยนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ตัวก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ ตัวสวยด้วยนะครับบอกเลยว่าใหญ่และสวย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับนี่ก็เป็น บางส่วนนะครับผมได้มาแค่นี้นะครับก็เยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายผลงานดูกันที่รถนะครับได้เทออกมาดูเลยเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่ารอบที่แล้วกับรอบเนี้ยนะครับว่ามันใหญ่กว่ากันแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถ นะครับ นี่นะครับ เธอเราถึงรถกันเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็ มาดูนะครับว่า หอยที่ เราได้ในครั้งนี้นะครับในทริปนี้นะครับว่าตัวมันจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมนี่ นะครับตัวก็ประมาณนี้นะครับใหญ่ยูใหญ่ยู นะครับอืม โอเคท่านผู้ชมดู ได้มาไม่เยอะครับ เพราะว่ามันมีน้อยกว่าที่ เราไปเมื่อวันแรกนะครับ เพราะว่า เราหนีจากผู้คนนะครับ หอยมันก็หนีตามนะครับก็ประมาณนี้นะครับใหญ่กว่าครั้งแล้วอีกนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเอาหอยไปทำกินกันแล้วล่ะท่านผู้ชม นะครับ คอยติดตามกันได้ครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่นะครับถ้าเทียบกับเอ่อ ฝาขวดน้ำแล้วกันท่านผู้ชมดู นี่นะครับ เทียบกับฝาขวดน้ำ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็ใหญ่อยู่ นะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมเยอะแยะเลยท่านผู้ชมนี่ นะครับ ดูแช่น้ำมือเหี่ยวเลยท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็ ถือว่า ตัวใหญ่เลยนะครับรอบนี้นะครับ เพราะว่าเราเดินเข้าไปลึกมากกว่าเดิมนะครับเป็นระยะเวลา คือแบบเดินไกลมากๆอะครับ นะเพื่อเพื่อที่จะเข้าไปลึกหน่อยเพื่อที่จะเอ่อ คนที่ไปเก็บอะมันจะได้เข้าไปได้ถึง น้อยคนที่จะเข้าไปได้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยได้หอยที่ตัวมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย นะครับนี่ก็ โหนี่นะครับนี่ก็ถือว่าใหญ่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็ใหญ่เลยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ นะครับ ถือว่าใหญ่ สำหรับสำหรับในคลองธรรมชาตินะผมว่ารุ่นนี้ผมว่าถือว่าใหญ่ละ นะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ตั้งเตาละนะครับเดี๋ยวพร้อมพร้อมพร้อมนึ่งกันท่านผู้ชมนี่น้ำเดือดละ นะครับ นี่นะครับพร้อม อ่ะ ดูนะครับนี่ ถือว่าโอเคเลยท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเรานึ่งถนอมอาหารก็คือเรานึ่งแล้วก็แกะเนื้อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อืมท่านผู้ชม นะครับ เราแค่นี้พอนะครับ โอเค
ตัวเองเทียบกันยังไง
แล้วก็กินได้เหรอ
อ๋อก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ก็ได้มาดิ อยากลองกินหอยมั่งมั้ง
ดู น่ากินมาก อ้วนด้วย นี่ท่านผู้ชมดู โอ้โห อ้วนมากเลยนี่ มีหอยกินอีกแล้ว อันนี้เราแกะไว้ก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่า เรายังไม่มีเวลาทำนะครับ เราเราเราเด็ดมาแล้วไง ถ้าขืนปล่อยไว้ ค้างคืนเอาไว้มีโอกาสตายได้นะครับ เพราะว่าเราเด็ดเราเด็ดตรงอย่างเงี้ยที่มันเกาะ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันออกแล้ว เดี๋ยวเราจะ แกะใส่จานแล้วก็เดี๋ยว เราใส่ถุงแล้วก็ซีลเอาไว้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็ได้ นะนี่ ดูดแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ซีล อืม เนี่ย อืม ปึ๊บ พอดูดได้ที่มาแล้วปุ๊บ เราก็ทำการซีลครับท่านผู้ชม อืม เฮ้ย
เครื่องไม่ได้ใช้นาน
อืม โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่แล้วก็ เราก็จะเก็บไว้กินได้นานๆครับ อันนี้มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับยังมีน้ำ ยังมีความชุ่มชื้นของตัวหอยน้ำที่อยู่ในตัวหอยมีความชุ่มชื้นอยู่ครับ นะครับ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผม นำพวกอาหารทะเลมาแล้วก็เอามาซีลสุญญากาศอย่างเงี้ยครับ
เก็บไว้กิน
เก็บไว้กินได้นานๆครับ
ช่วงโควิดค่ะ
โอเค ไปละบ๊ายบายก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย